สวัสดีครับผมไข่มูนวันนี้เรามาอยู่เกม Roblox ไม่ใช่ map โซนาเรียแล้วนะตอนนี้คือ map ผีน่ากลัวสุดๆไปเลยนะท่านผู้ชมคือว่าก่อนเข้าอ่ะมันจะเป็นหน้าเล่นไว้กดเล่นใช่ไหมมันจะมีคุณครูนั่งอยู่เว้ยแม่งไอ้เหี้ยกูกดเล่นปุ๊บกูกลัวมันตื่นมา jump scare กูชิบหายเลย <laughs> กูถอดหูฟังเลย
พวกกูค่อนข้างหลอนอ่ะ
<laughs> แล้ววันนี้ด้วยความที่เป็นเกมผีนะกูไม่มีทางเล่นคนเดียวแน่นอนนะแล้วก็ <laughs> อยู่กับไอ้ขี้ขลาดสองคนนะก็คือพี่บอสแล้วก็พี่ไคมูนนั่นเองนะ
พี่กายนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยทำไมไม่เอาโฟกมาด้วยอะบอสเราไม่เอาโฟกมาด้วยจริงๆกับบอสเราตายนะบอส
โอ้แม่งติดงานไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วมันเล่นยังไงเกมนี้ไอ้เหี้ยแค่เข้ามาบรรยากาศก็สุดยอดไปเลยเพื่อนมึงดูดิไอ้เหี้ย
เออมันบอกให้กู
แม่ง
chapter หนึ่งอ่ะตรงไหนคือ chapter หนึ่งวะ
chapter หนึ่งคือตรงไหนวะ
อยู่ข้างในนี้เหมือนกัน
แล้วทำไมไอ้ลิฟต์เชี่ยนี่มันตามหลอนกูตลอดเวลามันไม่ใช่เกมผีแล้วเว้ยมันคือเกมลิฟต์หลอนเว้ยตอนนี้ลิฟต์หลอนแม่งไอ้เหี้ยกูออกเข้าใหม่เลยเอ้ยหายละหายละ
เอ้าแต่กูเข้าห้องมาแล้วนะกาย กูออกเลย <laughs> กูออกเลย
ออกเลย ไอ้เหี้ยไปเกมแม่งเอาแล้วลิฟต์ลิฟต์กูหลอนลิฟต์ลิฟต์หลอนไอ้เหี้ย
Two thousand years later.
เออเออ
มึงมึงว่าเราจะกล้าเดินเหรอวะเกมแบบนี้ไอ้เกมพัดนี้อ่ะ
<laughs> ไปเลย พากไทยซะด้วย
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีว่ะเฮ้ยฉันต้องช่วยงานจนเสร็จเออ งานจนเย็นดิเลยนะวันนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยพวกกูหยุดถึงตีหนึ่งตีสองอ่ะงานกีฬาสีอ่ะไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
อืม
แต่กูไม่อยู่นะ
พวกกูนอนวิไลอ่ะ
เออกูไม่อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยแม่ง
มากค่ะนักเรียนที่มาช่วย
อี
<laughs>
งานครูกลับก่อนนะคะ
แก่ดิ
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
ตกใจหมดไอ้เหี้ย
ว่าสมัยก่อนการอยู่ดึกนี่มันน่ากลัวนะแต่ว่า สมัยนี้กูนอนวิไลอ่ะนอนในห้องเลยอ่ะ
กูตกใจหมดเลยเหี้ยตอนแม่ง
เออ
ดึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูใส่หมวกทรานส์ฟอร์เมอร์เลยเมื่อกี้ โอ้ลืมอะไรนะลืมแท็บเล็ตใช่ไหม
เออ
เอ้ยเราต้องเราต้องรีบไปเอาก่อนกลับบ้านนะเป็นกูกูกลับก่อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอานะดูสภาพดีเหี้ย
กลับเลย เออ
ไอ้บอส
Get the tablet from
มันติดยันทุกอันเลยว่ะเพื่อน
ห้องยัน
บอส
ฮะ
ตรงนั้น ตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วย
ไหน
มึงมึงลองไปดูมึงมึงวิ่งไปดู
เอ้ยกายห้องเปิดได้กาย
มึงอะเปิดไอ้เหี้ยอย่าหลอนไอ้สัตว์กูไม่กล้าเดินแล้วกูโดดตึกตายเลยได้ไหมเดบอส
ห้องที่มียันเปิดได้แต่ห้องที่ไม่มียันเปิดไม่ได้
อืม
โอเค
ว่าการที่มันติดยันไว้แปลว่ามันอาจจะเป็น safe zone ปะ
กูไม่รู้ ถือไฟ
ถือไฟ บอสกูไม่กล้าเดินแล้วบอส
<laughs>
<laughs> บอสมึงดำแล้วบอส
ไอ้เหี้ยกายมึงปิด
คือปิดเลยรอดเป็นกูกูแอบอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยนะ
ไอ้เหี้ยแค่แท็บเล็ตเองไอ้เหี้ย
ไหนสอนดิบอส บอสสอนดิติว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 กูนั่งเรียนเลย
เออเดี๋ยวกูติวให้เลย
กูนั่งเรียนสวัสดีครับอาจารย์ดูหน้าอาจารย์กูดีออปติมัสพราม
หน้ากูเครียดด้วยนะหน้ากูอย่างเครียดเลย
ออปติมัสกูเกลียดแล้วเด็กชายออปติมัสไอ้เหี้ยมึงดู
เราไปกันดีกว่าไอ้เหี้ยมันบอกว่ามันจะอยู่ชั้นสามอ่ะ
แล้วมึงจะเปิดเล่นทำไมอ่ะกูว่าปิดดีกว่าเผื่อมีอะไรมาแบบประมาณแบบโมโหอ่ะเดี๋ยวอาจารย์โมโหแล้วเปิดห้องไม่ปิดอ่ะ
เออเนาะ เนาะ
เหมือนอาจารย์ในชีวิตจริงเราอ่ะเห็นไหมโมโหเลยนะ
เอ้ยเหี้ยอะไรไต่คอกูไอ้สัส
บอส
ตกใจแมลงไอ้เหี้ย
กูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
<chuckles> ไก่
ว่า
มึงอย่าหลอน
มึงลองคิดดูนะ
อันนี้ชั้นสอง
ถ้าเป็นเกมไอ้นั่นอ่ะ
เราต้องไป
ไอ้ Content Warning กูโคตรกล้าเล่นเลยเว้ย
มันบอกว่ามันอยู่ชั้นสามฮะ
ฮะชั้นสามแล้วเนี่ย
นำบ้างดิเออ
มึงเห็นอะไรไหมน่ะ
<chuckles>
กูเห็นต้นไม้กูเห็นต้นไม้อะบอสกู คนดูไม่งุนหงิดแล้วแต่ว่ากูกลัว
ไก่มึงก็ไปดิ
กลัวบอส บอสกูเห็นโฮโลลิงตรงนั้นเหรอเพื่อนมึงคืออะไรวะมึงวะ
มึงเดินกับกู เนี่ย
นู่นนู่นนู่น ทางที่กูหันมองอ่ะ
อ๋อ เออมันคือเหี้ยอะไรวะ
มันคือโฮโลลิงของใครวะน่ะ ดูเสียงเดินดิบอส
มึงจะเดินตามกูอย่างเดียวเลยหรือไงล่ะไอ้เหี้ยมึงเดินนำบ้างดิ
แล้วมันจะมีเทียนไขไว้ทำไมวะเกมเฮียดิ
อ๋ออันนั้นคือแท็บเล็ตหรือเปล่า
อ๋อ กูถอดหูฟังเลยไอ้เฮียกูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเลย ไอ้บอสกูไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นหรอเพื่อน เออกูกู
กายมึงอย่าปัญญาอ่อน
กูปิดจอเลย กูปิดจอเล่นเลย
<chuckles>
กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นกูไม่ได้ยินด้วย อ่ะหนึ่งกูถอดหูฟังละหลับตาได้หนึ่ง สองกูจะเข้าไปนะหนึ่ง
อ่ะ
สอง สามอ๋อเดี๋ยวนี้กันนอนซึกโดเธอดุย โอ้โอ้เย่ ไอ้บอสมึงเอาเถอะ
ไป
อะไรวะ โอ้โหเพลงไอ้เหี้ยแม่ง
เพลงติดเฉย
ปิดที่ปิดปิดเพลงนี้
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เหี้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
อ๋ออาจารย์อาจารย์ What the fuck ไอ้
โอ้โห
โอ้อาจารย์ที่แม่งนั่งอยู่ตรงนั้นนี่หว่า
ไก่
มึงจะถามโดยที่กูไม่ตอบเนี่ยนะ กูมาเอาแท็บเล็ต เอา
เอ้ย
ครั้ง
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
อะไรวันนี้
เออ
แล้วนี่มัน
โอ้ยมึงดึงจอกูไปดึงจอกูมาไอ้เหี้ยกูกลัวหมดแล้วเนี่ย
กูกูกลัว วิธีเอาชีวิตรอดไอ้เหี้ยกดทั้งสิบสามกูมาแล้วบอส เฮ้ย ห้องที่ติดยันอยู่ประตูสีแดงปลอดภัยกูว่าแล้วเห็นไหมมันเป็น safe zone ห้องห้องห้องสีแดง
เออ
safe zone
นำเศษ
นำเศษผมผสมตะปูไปเผา
ผม ผสมปูไปเผา
อ๋อ มีกฎแค่นี้เหรอ
อ้าว อ้าว
อ้าว
เอาเหรอพี่กาย
แปลว่าเราอยู่ห้องนี้ตลอดไปเลยบอส
<chuckles> เออไม่หยุดห้องนี้จนหกโมงวะ
เออเนาะเป็นกูกูอยู่ถึงหกโมงอะไปกูปิดประตูด้วยเลยไอ้เหี้ยไป
เออ
<laughs> ไอ้ขี้ขาดเอ้ย
ไกลไป
กูเข้าประตูเสื้อผ้าอะไรเหี้ย
เราต้องสู้นะ
บอสกูไม่อยากสู้อะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้บอสกูใจแป้วแล้วบอส
เปิดเลย
ปิดเลยบอสกูว่าคนดูกูหยินแล้ววะ
ว่าการวิ่งได้อยู่
บอส ข้างนอกมึงได้ยินเสียงข้างนอกไหม
เออได้ยิน
อ๋อ
มันจะเดินอยู่ประมาณชั้นสองอะ ไอ
ไอออ t ติมัสพามอ่ะมึงเอาดิมึงเป็นเหล่าพามเลยนะบอส
สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
มันอยู่นี่เลยบอสเฮ้ยมันโดดใส่เลยบอสมันน่ากลัวมากเลยนะบอส บอสมามึงดู เออมัน
กายมึงถอดหูฟังวะ
กูถอดละกูถอดละ กูกูแบบเอา
ก่อนหน้านี้กูตกใจเกือบตายเหี้ยกูตกใจเกือบตายเลยเมื่อกี้
ฟังข้างเดียวอ่ะ อย่าปิดนะไอ้เหี้ย
<chuckles> ฮัลโหลฮัลโหล
กูบอกแล้วไปเรียกไอ้โฟกมาไม่งั้นเราจะไม่กล้าเล่น
กาย
นะ เฮ้ยมันเดินโคตรเร็วเลยบอสเฮ้ยมัน อาจจะไม่ใช่คือ เฮ้ยมันมันไปขึ้นไปขึ้นแจ็คสันไปแล้วอ่ะบอส
กาย
ฮะ เฮียปิดประตู มันไปแล้วนะบอส เอาเอาบอสบอส บอสไปไหนบอสบอสเพื่อน
กูอยู่อีกห้องนึงกูอยู่อีกห้องนึง
มึงอยู่มียันไหมมียันไหม
มีมี
กูรอมันเดินผ่านก่อน มันกำลังเดินมา โอ้กูมันขี้ขาดตาขาวสุดๆไปเลยไหม
<chuckles>
เนี่ย บอกให้กูเล่นเกมผีนะกูตายจริงๆนะท่านผู้ชม
เนี่ยกูดูอยู่เนี่ยถ้ามันมีเสียงเพลงแปลว่ามันล่ามึงเว้ยแต่ถ้ามันไม่มีเสียงเพลงแปลว่ามันไม่ล่า
บอสมึงอยู่ห้องไหน
อยู่ห้องถัดมานี่นี่นี่
เอาไปไป ปิดเลยเฮีย
เปิดไว้ กายมันเพิ่งเดินผ่านไป
เออเสร็จละ
เนี่ย เปิดไว้เปิดไว้ห้องที่วิญญาณเปิดไว้
แล้วเราจะเล่นยังไงเล่นแบบนี้เหรอเกม เปิดไปให้หมดเลยเนาะประตูทุกบานอยากรู้เหรอ
เฮ้ย
โอ้ยมันติ้ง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  โอ้ยโอ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยเหี้ยกูจะวิ่งหนีทันยังไงวะมึงดูดิ
เออเหี้ย
มึงดูดิ
แม่งหัวใจกูจะวาย
ออปติมัสพราม มันไม่ไปได้นะดูดิมันแคมป์เลยอ่ะ มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว มันตู้ปิดเลย พวกกูขี้ขาดไอ้เหี้ยพวกกูขี้ขาดไปให้เด็กมันแบกไหมวะ
กูไปไหนไม่ได้เลย
ไปให้เด็กมาแบกไหมเด็กเยอะเราจะได้มีความสุขไงไปไปไปตัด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 
เออ
Two thousand years later.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ไปพาตัว ผู้เบิกทางของเรามาแล้วนะพี่โฟกนั่นเองนะพี่โฟกไม่กลัวผีนะแต่พวกกูกลัวเมื่อกี้คือกูเล่นไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะให้พี่โฟกเป็นคนนำนะเพื่อที่จะให้เราเล่นได้ต่อไปนะเฮียแม่งพวกกูมันขี้ขาดเกินไปนะไปพี่โฟกนำไปเลยชั้นสามนะขึ้นไปเอาแท็บเล็ตแล้วก็ไอ้กูเป็นสีนั่นมันก็จะออกมาไล่ล่าเราแล้วนะอันนี้
อ่า
เออ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ดู กูคณิตกู
เอ้ย
แม่ง คุณครู เอ ไอ ของกู อันนี้แหละพวกกูกลัวโฟก
เรื่องของกูนะ
เห็นไหมพอมีพอมีโฟกมาปุ๊บหายกลัวทันทีเลยพวกเรา
นี่มันเรื่องอะไรกัน
เออจริงนะ
ปะปะปะ
วะเนี่ย
เอาเอาไอ้เหี้ยนี่
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
โอ้โหลายมือเลย
กฎการเอาตัวรอดไอ้เหี้ยพวกกูมันต้องทำตามกฎอีกละ เดี๋ยวกูก็กลายเป็นผู้คุมกฎเลยไอ้เหี้ยเห็นไหมโฟกนี่คือภารกิจของเราอย่าเพิ่งไปนะตายนะโฟกตอนนี้ คือเราต้องปิดประตูให้มันไปก่อนอะ อ่ะโฟกปะ ตามมา มันเดินไปตรงนู้นแล้วบอสไปเลยไปเลยไปเลย เป็นไงพี่โฟกมาพวกกู
ไกล
บอสโฟกกลับกลับเข้าห้องด่วนๆไอ้ ปิดประตูเลย
โอ้โห นั่นนั่นเพลงผีไล่เลยมันจัดไอ้เหี้ย
ตึ้งเต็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 ง ไปแล้วเพื่อนลงไปแล้วลงไปชั้นสองแล้วปะปะปะ ไปเฮียแล้ว
ก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มันกลับขึ้นมาไอ้เหี้ย
กระโดดเลย
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วไอ้สัตว์ไปให้พี่พกนำดีกว่าปะ
ไอ้มันบอกชั้นสอง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกลางแขนเลย
มึงมึงไม่ไล่กูแล้วเหรอไอ้เหี้ย มึงเพลงมันเลยกู เปิดเพลงไทยสุดเร้าใจเลยเลย แล้วกูจะเล่นไงอะผีเหี้ยนี่ถ้าเราออกไปวิ่งแล้วก็หนีมันมึงว่าเราจะวิ่งหนีทันมันไหมความเร็วมันอะ
แป๊บนึงกูขอดูระยะดูระยะก่อน
อ๋อเป็นเหี้ยอะไรแล้วน่ะเอาเฮ้ยเพื่อนมันบั๊กแล้ว เพื่อน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูล่อให้สุดห้องเอามาแล้วพวกมึงวิ่งออกไป
เอาได้ ไอ้บอสเปิดได้ไหม
ไม่ไม่ได้
เอ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วบอสบอสเข้ามา พี่บอสกูไอ้เหี้ย อุ้ยน่ากลัวจัด ไปห้องมึงแล้วใช่ไหม
อ้าว มาละแวะมาหากูเลย
ไอ้กางแขนเลย
กางแขนเลย
มันกางแขนใส่แล้วเนี่ย
<laughs>
แม่งกูปิดประตูเลยกูกลัว
เนี่ย
แม่งมันทีโพสใส่กูแล้วโฟกกูร้องไห้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
พี่บอสพี่บอสมันกางแขนใส่มึงแล้วบอส
เฮ้ยกูเปิดห้องไม่ได้
ไอ้พี่บอสหัวขาดไปแล้วพี่บอสหัวขาดแล้วโฟก เราเราแล้วเราจะเล่นยังไงวะ ต้องไปเข้าห้องยันปะเข้าห้องที่มียันอย่างเดียวปะ มาแล้วมาแล้ว เหลือกูเดียวแม่ง แดกเลยอ่ะแดกกูแดกกูสิวะแดกกู โอ้ยเหี้ยกูมุดเข้าไปในกำแพงอ้าวเกิดใหม่
ไอ
เอ้ยห้องพักอาจารย์ห้องเย็นนี่หว่าห้องห้องปกครองเออห้องห้องปกครองนี่หว่าห้องเย็นเปิดได้ไหมมีอะไรเปิดได้ไหม
ห้องคนตายอ่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อันนี้มียันไหมไม่มียันนี่หว่าโฟก กูขี้เลยเฮียโอ้โหไม่มีสายฉีดตูดด้วยกูขี้ไม่ได้เนี่ย เหมือนกูได้ยินเสียงหน้าห้องน้ำอ่ะ
อาจารย์เดินติดประตูอยู่
ประตูไหนประตูกัว
เอ้ย
อืมเดินออกไปละ
โอเค อ้าว
กูค้างเหรอ
ไอ้บอสตายหาไปแล้ว
ทำไมกูเห็นพวกมึงเดินอยู่กับที่อ่ะ
ว่ามึงขังแหละ แล้วเราจะออกจากห้องน้ำเฮี้ยนี่ยังไงพวก
เออ
ไอ้เฮี้ยแม่งมันไม่ได้อยู่ข้างบนแม่ง พันหน้ากูเลยเฮี้ย เวนพี่บอสลอยแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
พี่บอสมึงเลิกเป็นอามาไนดิพี่บอสอย่าลอยดิ
เออกู
พี่บอสกูแม่งลอยละเฮี้ย
ขอโทษเด้อฮะ
ขอโทษด้วยเอามาได้
Two thousand years later.
เฮ้ยโฟกโฟกกูอยากเห็นมันมันจะมันจะงงไหมถ้าเราอยู่กันสองคน กระโดดก็ไม่ได้เฮียเรียกร้องความสนใจยังไงวะ มันจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวพวกกูกวนตีน
เฮ้ยเจอคนที่สองแล้วมึง
มึงบทที่สองแล้วไอ้บอสมึงทำไงเนี่ย
กูคนที่สองอ่ะกูเจอคนที่สองแล้ว
อ๋อผลสองผลสองแล้ว แล้วเราไปจุดไฟที่ไหนวะ แปลว่าโฟกมึงมีเส้นผมอีกอันหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
ก็แปลว่าเราเส้นผมครบสามแล้ว เหลืออะไรทีนี้เรา เหลือนะปะจุดไฟ จุดไฟที่ไหนล่ะทีนี้
ไม่รู้ว่ามันต้องจุดไฟตรงไหนอ่ะ
ชั้นหนึ่งปะ บอสบอสมันดีโพสอยู่กับกูอยู่ไอ้เหี้ย เอาเร็วเร็วเร็วเลยไอ้เหี้ยกูล่อกูล่อสุดชีวิตอะตอนนี้
กูเจอไฟแช็กแล้ว
เอาเลยเอาเลยพวกมึงทำงานเลยพวกมึงทำงานเลย
อ๋อนี่ไง เออกูเผาแล้วกูเผาแล้วมึง
เอาเร็วเลยทำงานเลยกูกูรอกูรอสุดชีวิต
มันเผาอยู่ชั้นหนึ่งเว้ยเผาอยู่ชั้นหนึ่งห้องติดบันไดเลย
มันไปแล้วมันไปหาพวกมึงแล้วมันไปหาพวกมึงแล้วมันไปชั้นหนึ่งแล้วพอพวกมึงเผามันไปเลยมันไม่สนกูเลยอ่ะ
ห้องติดบันไดห้องติดบันไดห้องติดบันไดจะเป็นที่เผา
มันลงไปชั้นหนึ่งอ่ะห้องติดบันไดอ่ะ นั่น
มันอยู่ชั้นสามชั้นหนึ่งแม่ม
เอ้าเอามันขึ้นไปชั้นสามเหรอ
เออโดนกูเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮียกูนึกว่ามันมันลงไปชั้นหนึ่งอ่ะ โอ้เย่ <laughs> คุณครูเพนสีกู <laughs> มึงติดกำแพงไปแล้วโฟกมันคุยกับกำแพงแล้วอ่ะมึงเห็นไหมล่ะ ฮัลโหลคุณครู เอาโฟกไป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  เฮ้ยมันกวนตีนกูเหรอ โฟกมันหามึงแล้วมันไปหามึงแทนแล้วไอ้เหี้ย โอเคกูล่อมันมาหาแล้วตอนนี้
นั่นแหละเผานั่นแหละพกเออแล้วก็ burn เลย
โอเคตายห่าสักทีเหี้ยนี่
ครบครบ
ดูเนี่ย ทำอะไรอยู่คะ
ดูกัญชาอยู่ค่ะ
โอ้โหกูดูดบุหรี่เอ้า เหี้ย เราตายง่ายจังวะ
อ้าว เปลี่ยนร่างเลย
เป็ดสองแล้วใช่ไหมนี่
เฮ้ย
ว่ามันต้องวิ่งไล่ล่าเราตอนนี้แหละมึงได้ยินเสียงตึ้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 งไหม
ไม่นะ
ทำไมมันเปิดล็อกใส่กูอย่างเดียวเลยมันล็อกกิ้งโลใส่กูเนี่ยตอนนี้ ไอ้ลุงยาม
วิ่งมาหน้าตั้งเชียวเจอครูสมรศรีล่ะสิท่า
อืม เออใช่กูเจอครูสมรศรีมาเนี่ย โอ้โหมันล็อกสปีกิ้งโลใส่กูไม่หยุดเลยเนี่ยตอนนี้เพลง
ฉันเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
เออ มึงเสียไปยี่สิบปีแล้วแต่มึงหยุดล็อกกิ้งโลดิ
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
อืม เสียอยู่ชั้นหนึ่งว่ะ
เห็นว่าโดนตายเพราะแรงมนต์
อ๋อโดนทำมนต์ดำใส่จนตาย <laughs> แต่แต่กูยังล็อกกิ้งโลกูโดนทำล็อกกิ้งโลใส่จนตายตอนนี้
เหี้ย
เพื่อนเพื่อน กูจะบอกอะไรนะเพื่อน กูล็อกกิ้งโลไม่หยุดเลยตอนนี้กูติ๊กดุงติ๊กดุงติ๊กดุงติ๊ก เพลงกูนี่ยังเป็นล็อกกิ้งโลอยู่เลย <laughs> เป็นอาจารย์เป็นคนล็อกใส่กูเลยว่ะเพื่อนตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าบอกกูด้วยนะถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
ติ้งดุงติ้งดุงติ้งอ๋อนี่ไงห้องเวที
<laughs> กู กูยังตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่เลยเนี่ยเพื่อน อ่าผมฝากกุญแจ
<laughs>
<laughs> กวนตีนเวทีไว้กับหมวดวิทย์อ่าตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้จะไปส่ง สมนาต่างจังหวัดเออ
สัมมนา
อย่างไรวะ ต้องไปตึกวิทย์อีกโอ้จะบ้าตายไอ้เหี้ยไอ้ไอ้กูเพนสีเหี้ยนั่นน่ะ
แม่งเป็นเหี้ย
จะเลิกลำวีกูได้ยังเนี่ยกูสมอนสีแม่งไล่แบบไล่ลำสิกูไม่หยุดเลยว่ะเพื่อนตอนนี้มันมันลำไม่หยุดเลยเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ตึกนั้นอีก
โห หน้าเหมือนไอทิวเลยไอ้เหี้ย
นี่คือไอทิวเหรอ่ะ
เออนี่คือไอทิว เอ้ย ใช่แล้วทำไมเธอไม่ไปอยู่กับฉันล่ะไปอยู่กับฉันไหม กูมันอยู่คนเดียวเลยว่ะเพื่อนเอาไว้ไอ้เหี้ย
มา
บอสบอส มันหักคอมันดักหักคอตรงนี้เลยบอส
ตรงไหน
มันแค่เข้ามาไอ้พวกก็โดนหักคอไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ เนี่ย Get the key in the lab
เฮ้ยกูขอตายดิไอ้เหี้ย <laughs> กูยังโดนคำสาปกูสมอนสีไม่หยุดเลยกูหยุดแล้วไอเด็กเคี้ยนี่มันทำให้กูหายไปขอบคุณใจมากไอ้น้องเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย กูนึกว่ามันให้
เจ็ดเจ็ด
ง่ายๆเปล่าวะ
กูกด
<laughs> กูกูนึกว่ามันให้กูกดเมื่อกี้กูเหมือนกันว่ะเอ้ยแล้วกูต้องกดตัวอะไรวะตัว D ถึง F ใช่ไหมไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดีนะที่มันที่มันที่มันถูกอ่ะเพื่อนที่มันกดมั่วแล้วมันถูกอ่ะเพื่อนคูณสามก็คือเป็นสิบห้าโอเคโอ้
ยังไงแกให้กุญแจกูแล้ว
เออทำได้ดีมากเก่งมากอ่ารางวัลของเธอ
อ่า สามสิบ
โหมึงล้วงมาแบบนี้เลย
อ่า
เป็นกูนะ
เออง่ายๆเปล่าวะ
มันเป็นเลขง่ายๆไงดีนะที่มันไม่เป็นแบบตัวเหี้ยอะ
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
อ่ากูต้องรีบออกไปจากที่นี่
ปีนรั้วเอาง่ายกว่า
เป็นกูกูปีนรั้วออกแล้วนะปลดล็อกเลยอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
Part two
part two สักทีเนี่ยฉันรอดแล้วใช่ไหมกูว่าในป่านี้มันต้องมีสมอนสอยกึ่งอีกแน่เลยมึงล่ะ
ว่ากูเดินตกท่อ
นั่นไงกูว่าละ
เวรละไฟดับอีก
ชีวิตมึงรันทดเนาะอ่าตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
อ่า
<laughs> อ่าโคตรกลัวเลยเสียงอะ
อ่า
เสียงกูกรี๊ดยังน่ากลัวกว่ามันอีกอะแบบความกลัวของกูมันมีมากกว่ามันอีกอะเสียงกรี๊ดอะ
อ่า
<laughs> อ่าเหมือนมึงไม่ตกใจอะไรเหมือนมึงกำลังสนุกอะไอ้เหี้ยมึงสนุกมากเลยอะไอ้เหี้ย
ตัน
หมุนเลย
Here we go again.
โอ้ยเชิด here we go again
ตกใจหมด
มันเอาพี่บอสไปแล้วไอ้เหี้ยมันเอากูไปด้วยเหมือนกันอะ
โอ้กูมองไม่เห็นมันตอนแรกเฮียกูขี้แตกเลยแต่กูตดแตกเลย
ผีมันต้องใจดีขนาดไหนว่าแบบฆ่าเราปุ๊บแล้วก็เอาเราเอาเรากลับมาที่เดิม
เออ
<laughs> ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ <laughs> กูอยากรู้มึงมาตายในท่อได้ไงอีเจนี่ <laughs> พอชัว
เอ้ยร้องเลย
โดนเลยไอ้หำน้อย ไอ้เหี้ย
เอ้ย ตกใจด้วยเลย
เออกูตายไอ้เหี้ยโป๊กเสร็จยังวะ
แอม ตายเหรอ
กูล่อให้ไง
วิ่งหา
จำแจำจำแจำโป๊กเสร็จแล้วบอกอ่ะพวกกูผนึกซากกระสุนเลยมาแล้ววะปิดผนึกซากกระสุนเลยไอ้หำ
เฮ้ยเฮียกูตกใจเลย
แล้วเป็นไรอะไร แล้วทำไมกูโดนวะขี้ตายยี่ผายเลยพี่ไคมูนกูไม่ไปผนึกซากกระสุน ไอ้เหี้ยกูเป็นเพื่อนกับมันแล้วเนี่ยป่านนี้เนี่ย
<laughs>
ดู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 
ไก่กูขึ้นไม่ได้ไก่กูขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยพี่บอสขี้กูจะแตกอะบอส
ไอ้เหี้ย
ไอ้มันไปหาพี่พกอะ เป็นเด็กลากกระสุน แต่มันเดินช้ากว่าครูสมรศรีอีกนะ
<laughs>
เนี่ยบอส แล้วเราจะ อะไรกูตายได้ไง
เออ เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย กูตีดูแล้วไอ้เหี้ยผีอันนี้
Two thousand years later.
นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
จะบอกนะบ้านกูก็โดนเนี่ย กูว่าเนี่ยบ้านมึงก็โดน บ้านมึงก็เฮี้ยนเนาะเฮี้ยนี่มันโชคร้ายไปไหนวะ
กลับมาแล้วนะแม่
แม่มึงเนี่ยโคตรแก่เลย
หน้าตาเหมือนบ้านเก่ากูเลย
อ้าวกลับมาแล้วหรอ
โอ้ลูกฉัน
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
เอ่อไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
ทำไมแม่หน้าตาเป็น roblox แต่แต่แต่ไอ้พวกครูมันเป็นนั้นวะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
เออนั่นดิ
ครับแม่
กูไปอาบน้ำกูโดนอะไรแน่เลยไอ้ผีฝักบัวนั่นหรือเปล่า
ระวังนะ
แม่งตามมาหรือเปล่ากูว่ามันตามมามึงอะ
ไม่ตามหรอก
เดี๋ยวมันตามไง ไม่ให้ดูอ่ะ
แล้วมึงคิดว่ามันจะออกมาจากฝักบัวเหรอ
มาลูกมากินข้าว
มาลูกมากินข้าว
หรือผีอาจจะเป็นแม่กูเอง
เออผีจนไม่แหงเองนะ
ผมไปนอนแล้วนะครับ
อ่า
เฮ้ยอย่าเคาะจานดิ
ฝันดีนะครับแม่
เออเนี่ยเคาะจานเนี่ยกูรู้แล้วไอ้เฮียนี่จริงไหม
จ้าฝันดีนะลูก
เออ จ้าลูก
อยู่อยู่กินข้าวพร้อมตาพร้อมพร้อมใจกันกับทุกคนเนี่ยเคาะจานเนี่ยกูโดนตีมือแล้วนะ
เออ
ไม่ไม่ไม่สมัยก่อนอ่ะมันเป็นจานเหล็กอ่ะมันจะปอกแป๊กปอกแป๊กอ่ะ
โหเลือดสีแดงเชียว อ๋อ
กูตื่นมาโรงเรียน
บัตรมูลว่ะ
เอ้า
ด้วย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
บัตรมูลไลซิ่งว่ะ
โหมึงตามกูมาถึงนี่เลยใครวะเนี่ย
What the fuck ใครอะ
กูอยากรู้ไอ้เด็กที่นี่
ไอ้นั่นไง
ไปทำอะไรมาวะ
ไอ้ตัวท่อน้ำ
ไอ้ตัวท่อน้ำตามเรามาเหรอ
เออ จบเลย
จบแล้วเหรอ เฮ้ยขอบคุณกูเลยไอ้เฮียพี่ไข่มูลมาแล้วชื่อสีแดงซะด้วย
เอ้ยขอบคุณกูชื่อสีแดงซะด้วย
เฮ้ยเรียนแบบไอ้เฮียนี่
อืม เต้งหนึ่งหนึ่งเลย
ไปหน้าโหลดอันนั้นใหม่ ไอ้เหี้ยมันตึงไม่หยุดเลยอันนี้บอก อ๋อดูจะตึงอีกแล้วอะไรทุกคนเป็นไงวะกับเกมผี Roblox นะอยากให้เล่นพวกกูขี้แตกจริงๆก็เดี๋ยวรอผมซื้อ Garry's Mod มานะก็จะขี้แตกจริงๆเลยอันนี้มัน แรกๆก็กลัวแหละหลังๆแม่งฮาว่ะ หลังๆแม่งไม่กลัวละกูแม่งเป็นเพื่อนมันเลยไอ้เหี้ยมึงดูดีแล้วว่าคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด sub กันด้วยนะท่านผู้ชมอยากถึง สี่พัน sub กันแล้วโอ้กดไลค์ด้วยคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าคิดว่ามันเป็นยังไงนะหรือว่ามี map ไหน Roblox ที่อยากแนะนำผมให้เล่นก็สามารถคอมเมนต์ไปได้ <laughs> ไปได้เลยนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย ไอ้เหี้ยเสียงกูไปแล้ว
บ๊ายบาย
หนึ่ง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 
<laughs> แม่ง เล่นกูไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยครูเจริญศรีเนี่ย <laughs> เออ
สมอนสี